เกิดอุ๋งอิงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมย้อนมาใส่กันวันที่ สิบห้า วันนี้เอาเสียให้ขวัญใจคนผู้อยู่ข้างๆมาเป็นผู้อวยพรมาที่นี่
บ่มีหยังหลายเลยค่ะ ขอให้อีหล่ามีความสุขหลายๆแล้วก็รวยรวยรวยปังปังปังฮักอีหล่าเด้อ
ฮักแม่คือกันค่ะ ขอบพระคุณที่รับหนูเข้ามาในวงนะคะเนาะถ้าบ่มีผู้มีพระคุณทั้งสองคนแล้วก็ยาสุภาพลุงอำนาจแล้วก็ทุกคนในวงสาวหน่อยเนาะค่ะเนาะกับบ่มีหลานในมือนี้สิบ่มีซื้อน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในมือนี้ค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ยังรอรออยู่อีกคนหนึ่งไปไหนหายไปไหนกำลังนอนหลับ ขอ เออ เอาอวยพรให้กับลูกสาวผู้นี้เนาะนะครับมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งแต่มาวันแรกยันวันนี้รักษาความดีนี้ไว้ให้นานเท่านานนะลูก
ขอบคุณค่ะ
มาจังใดเฮากับอยู่จังสันขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับครับที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจถึงแมนสิผ่านอุปสรรคดราม่าหลายสิ่งหลายอย่างครับแต่อุปสรรคทุกอย่างผ่านมาได้ด้วยเกาะกำแพงจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจมาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับวันเกิดวันนี้ยกยอดใส่กันเลยกันแล้วกันเนาะวันนี้เนาะนะครับแจกเสื้อฝั่งนู้นแจกเสื้อด้วยเออจากพ่อเอกนะครับพ่อของน้องอุ๋งอิงนะครับวันนี้เอาไปฝั่งโน้นเนาะนะครับอ่ะกำลังใจลูกสาววันนี้วันเกิดเออวันเกิดโฮมกันพี่น้องเนาะนะครับระหว่างพ่อกับลูกตุ่มโฮมมาใส่กันมือนี้มือเดียว
ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสทจันทร์มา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 อวยพรให้กับบอสโจกับลูกสาวด้วยนี่ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวสิมียังเสื้อไผ่นะครับวันทำบุญให้กับคุณพ่อสงกรานต์อ่ะเรียนเชิญนะครับท่านสทนะครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องทุกท่านครับที่อยู่ตรงนี้ครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับวันนี้นะครับ ครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับบอสโจและก็น้องอุ๋งอิงและก็ทุกๆท่านครับและทุกท่านที่เกิดวันนี้ด้วยที่อยู่ในงานวันนี้นะครับมาขอให้บอสโจนะครับและก็น้องอุ๋งอิงนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอให้ มีแฟนคลับและก็ มีงาน แบบไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยนะครับก็นะครับก็ขอให้บอสโจ และคุณแม่นะครับนะครับว่า สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา รวยแล้วก็ขอให้บอสโจ
ให้ละให้ละ
รวยยิ่งยิ่งขึ้นและขาดไม่ได้พี่น้องที่มาอยู่ตรงนี้ก็ขอให้รวยรวยทุกทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ให้แล้ว ให้แล้วพี่น้องให้แล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตัวแทนนะครับจากทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านเป็นกกตตำรวจด้วยนะครับวันนี้และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของบัตรเจ้าของกระเป๋าตังค์นะครับมีตังค์เยอะด้วยว่างั้นนะครับตอนนี้นะครับคุณอาริรัตน์ แม่สูงเนินนะครับไปรับได้ที่ ที่มีเสียง เนาะหรือที่เดี๋ยวจะขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง ที่หน้าประตูนะครับที่หน้าประตูนะครับ อ่ะมาฟังเสียงคุณแม่ผู้สูงสุดบัดที่นี้ให้อวยพรกับหลานสาวกับลูกชาย
คือเหลี่ยมตาแท้เนาะเนาะผู้เฒ่าเนาะ เอา ขอบคุณเอาสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าวันนี้เป็นวันสำคัญของ อ่าลูกชายแล้วก็ลุงโจยมนินทร์ซึ่งเป็นผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ หลานสาวคนสวย น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง คุณยายกับบ่มีอย่างหรอกค่ะเนาะสิอวยพรให้ลูกชายแล้วก็ หลานสาวน้องอุ๋งอิงนี่แหละ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย ไปใส่มาใส่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้เป็นหลานสาวของคุณย่า เป็นคนหูผู้ดีร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เป็นคนหูผู้ดีของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกตลอดไป เฮงเฮงปังปัง Happy birthday to you ค่ะ
คุณแม่แล้วก็
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกด้วยค่ะเด้อที่มาในตรงนี้ก็ได้คุณแม่สุภาพปลื้มหลายอ่าบ่จักคำสิเว้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้องอ่าอยู่ตรงนี้แล้วก็แฟนคลับอ่าอยู่ทางออนไลน์ด้วยค่ะเด้อทั่วโลกนำขอให้พี่น้อง อ่าเดินทางกลับบ้านมื้ออื่นเช้า อยู่น้ำกันสอดแจ้งนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอา สวดสวดให้ได้เด้อคุณแม่สุภาพดีใจหลายปลื้มใจหลายค่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับบอสโจสุขสันต์วันเกิดน้องอุ๋งอิงเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งมีคนป่วยอยู่ที่บ้านนะครับรถของท่านขวางจราจจรนะครับ
ขอบคุณ
ตอนนี้ทั้งเพิ่นห้องไห้เพราะแห้งรถออกบ่ได้เนาะนะครับ มีคนป่วยนะครับสองขอไข่ฮอนกฮูกเจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับเจ็ดสองเจ็ดเก้าและห้ากอไก่ถอนฐานครับห้าสองหกหกช่วยขยับรถด้วยนะครับช่วงนี้เป็นเวลามอบโชคใหญ่บัดที่นี่อ้าวผู้ใดสิได้งัวไปบ้านบัดที่นี่พี่น้อง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ารางวัลประกาศเงินมหันพอนน
ฮะ ครับ
พอนนบอกเออมอบนะครับมาไล่ให้วันเกิดองค์หญิงนะครับโอ้ มาไล่พ่วงไง
เดี๋ยวก่อน
นะครับ
มันหัดคอหนู
พ่อกะ ถ้าเป็นนุชสิมีอย่างเสื้อไผ่ลูก นะ เอา ไหนล่ะ
ตอนนี้ทีมงานของป๋าแดงป๋าแดงสุขสมการค้าขึ้นมาร่วมด้วย
ครับ
นะครับ เป็นหน้าที่สำคัญ
ครับเอามา
เอาไปยังถือมาสอมเคียงยังหนีมาที่นี่
อันนี้มาเสื้อไผ่ลูกสาว
ไม่ยังล่ะ
ทั้งเทียมไม่ตัวเดียวกันพวกเราน้ำกัน
เออ
ไม่ตัวนี้ราคาหนึ่งแสนบาทครับให้ลูกสาวอุ๋งอิงได้บ้านแพงครับ
ตัวตัว
ให้เพื่อนไปห้องเพลงยังมวนมวนเนาะ
ครับ
เออ มีหลากับสิบ่ได้ไปพ่อลุกไปร้องแล้วแต่สิบ่ได้เอามาให้หนูร้องว่าล่ะ
สิว่าต้องหากันเลย
แม่นครับอันนี้สิให้หนูเลย
มีมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้
ครับเอาเมนุษย์นี่ยัง นะครับ เมนุษย์นี่ยังลูกสาว
แม่นุชก็ยังมีอีก ใส่หลับวันที่นี่แม่นุช เอาขออยากเวลามองดีได้พี่น้องเด้อ
ครับจบนี้ก็สิ
ฮะ ให้ทั้งตะกร้าเลยเหรอ
ปา
มีอะไรบ้าง
โพดพ่อบอกว่าบักแดงเนาะ
อยู่ในนี้
ไม่ยัง
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
เอา คือมีหอยการน้ำหอน
มีการน้ำมอน หนึ่งแสนบาท
จวดจวด
บอกไปครับลูกสาว
เมนูหนึ่งแสนบาทเอาพ่อโจให้ไปเลยหนึ่งแสนบาทเอา
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว โพดพ่อบอกว่าบักแดงจวดจ้าดฟาดบึ้มโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
ยะ ยะ ยะจบไหมยะ
ยกยังอ่ะ
เอาอย่างอีกเขาดูนะอีกหนึ่งแสนบาท
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
สามแสนแล้วบอกเอาพ่อโจให้มีหนึ่งแสนบาทไปเลยอ่ะ
สามแสนแล้ว
ให้ไปจ่ายค่าบ้านให้มันแล้วเลยเนาะ
หลายโพดหลายโพดหลาย
สี่แสนบาทแล้ว ยังไม่ยอมแพ้กันเลยเอาอีก
เอาอีกไปเลย
เสื้อผ้าหมดแล้ว
เป็นห้าแสนแล้ว
เอาอีกวะเอาให้ไปเลยเอา
หกแสนบาทหล่น
โพดแล้วพอโจคือมักย่องแถว
เอาพ่อเจ้าสีย้อมที่นี่มาที่นี่อาโท เอาอีกหนึ่งแสนบาท
อ่า
พอแล้วล่ะ
นะ
หกจักบาทแล้ว
จวดจ้าดฟาดบึ้มอีหลีว่ะ
เจ็ดแสนบาทแล้ว
เอา
นะ
แปดอีกเก้าอีกวะเอา
เอาเอาเอา
เอาไปเลยหนึ่งแสนบาทนะครับ
แปดแสนบาท เอามาคือเรียกว่างามแต่บอก มาพ่อ
เอาอีกเอาอีก
เอากี่ เรียนไม่ไหวว่าเรียนจริงเหรอ เอาอีกเป็นเก้าแสนบาท เอามูเจ้าเห็นนี่อย่างกันเลยนี่
แล้วแล้วแล้ว
มันว่าท่านพ่อล้านมันว่าท่านพ่อล้าน เบิดกระเป๋าเหรอทีพ่อ นี่อย่างอีกวะดิยังอยู่ดิยังจังหวัดยังจังหวัด
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
สวดสวดโอ้ยอีหล่ะจะเป็นลูกคำลูกพูดเห็นเนาะ
มอบสำหรับรางวัลคุณงามความดี
อ่า
สาว